สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงาน บุญพารวยอีกเช่นเคยค่ะท่านผู้ชมค่ะเมื่อนี้มีตัวเลขของพี่ FC ใจดีนะคะ มาฝากค่ะ เมื่อกี้อีกเกือบ เมื่อกี้นี่ถือว่าหลุดค่ะท่านผู้ชมหลุดเนาะ เมื่อคืนนี่ของสีเบิงสุดดับล่างพ่อเซียนโคราชแล้วเนาะค่ะแต่ว่ามือแรงตอนสองทุ่ม เขามีนัดกันอีก อ่าจะเป็นดับบนนะคะ สูตรดับบนให้ด้วย สูตรลดต้นทุนนะคะ สูตรหน่อยๆโตนะคะท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่าของเรานี่ห้าปีดับยังไม่พลาดนะคะ แต่ว่าสูตรสองมันบอกว่ากะสิบงวดแล้วยังไม่พลาดเนาะคะแต่รอเบิ่งดีๆค่ะ ตามที่เจบุญไลฟ์สดให้ดูแล้วเมื่อคืนนี้เนาะค่ะ อันนี้ในส่วนของพี่ FC ใจดีนะคะ ค่ะเขามาแล้วเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ทางทีมงานนะเมเดอร์ค่ะคุณแม่ค่ะ ช่วงนี้ค่ะอ่า เลขรุดเกือบทุกสำนักเนาะค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าจะเป็นอาจารย์วัดป้าปูสมโพธิเนาะค่ะปู่สมโพธิฟันที่หกห้านะคะ ออกหกหก โอ้เลขเลขออกแบบนี้กับบ่ค่อยมีคนถือเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไม่เป็นไร สู้ใหม่เหมือนเดิมเนาะค่ะ สู้ใหม่เหมือนเดิมเดี๋ยวจะบุญจะเขียนไม่ไม่สดๆให้เบิ่งเด้อค่ะ ของพี่ FC ใจดีนะคะ ของพี่ FC ใจดีเพิ่งหลุดงวดนี้ค่ะท่านผู้ชม เข้าตลอดเข้าตลอดตั้งแต่ที่ไล่มาให้กันเบิ่งเนาะค่ะ เข้าตลอด เมื่อกี้เนี่ยเพิ่นไงหนึ่งสองเจ็ดเกือบเกือบแตกสามตัวค่ะท่านผู้ชม งวดเมื่อกี้นี่หลุดหลุดหมดเลยหลุดหลุดทั้งเออจักจะว่าจังไดเนาะค่ะแม่เพิ่นก็อยากให้แบ่งปันแนวทางเนาะค่ะ แต่ว่างวดนี้เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวถ้าได้หลุดแล้วงวดนี้น่าจะมาสามตัวเด้อค่ะท่านผู้ชมจับตามองดีๆค่ะ เดี๋ยวเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางจาก พี่ FC ใจดีเดี๋ยวใจบุญจะเขียนในเบิ้งสดๆเขียนในเบิ้งไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ว่าเพิ่นให้แบบใดมาแบบใดนะคะท่านผู้ชมคะเข้าไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ มาเขียนให้ดูใหม่ๆสดๆค่ะ เบิ้งสมมติไปนั่งเบิ้งอันนี้ไปนั่งนะคะเบิ้งตนาใจบุญแล้วเดี๋ยวเบื่อค่ะท่านผู้ชมค่ะ อ่าอันนี้คือของ พี่ FC ใจดีเด้อเดี๋ยวเขียนในเบิ้งน้ำเนาะค่ะ พี่ FC ใจดี กินข้าวกินปลากันไปเนาะค่ะแม่ เดี๋ยวก็กดเบิ้งดีๆค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมีเลขลับกองฉลากมาให้น้ำเด้อค่ะ พี่ FC ใจดีเด้อใจบุญจะเขียนว่าพี่ FC โอ้ยก็เขียนมางามแท้ อันนี้คือในส่วน พี่ FC ใจดีประจำงวดวันที่สิบหกแล้วค่ะแม่ สิบหกตุลาคมนะคะ มันบอกว่างวดนี้มั่นใจมากเด้อค่ะได้หลุดงวดหนึ่งแล้วมักแต่มาสามตัวแตกค่ะ อ่ะ สิบหกตุลา อยู่ไกลหนทางแน่เด้อค่ะเสียงรบกวนอาจจะหลายเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ กราบขอโทษขออภัยแม่ๆนำเด้อ อ่าสามตัวหางแรกนะคะสามตัวหางแรกเด้อ แปดสี่เก้านะคะ วันนี้เพิ่นให้อ่าสามตัวมาสี่หางแล้วก็ล่างมาสี่หางเด้อค่ะท่านผู้ชม แต่ว่ายังไม่เน้นนะคะให้แม่แม่เอาไปเบิ่งก่อนอย่าเพิ่งซื้อเด้อ พี่ FC ใจดีว่าอย่าเพิ่งซื้อก็ได้เนาะ อ่าแปดสี่สามจดไปพร้อมๆกันเลยค่ะ แปดสี่สาม วันนี้หลักแปดอ่าแปดเป็นหลักร้อยเด้อเพิ่นว่า ให้วิ่งแปดเม็ดเดียวด้วยนะคะ แล้วก็แปดสามหกค่ะ ตัวใหญ่บ่คะแม่ อ๋อก็เขียนเอียงหน้าเอียงหลังแท้ อ่ะ แล้วก็แปดสามเจ็ด แปดเป็นหลักร้อยทุกหลักนะคะพี่ FC ใจดีบอกว่าวิ่งแปดเม็ดเดียวมาชัวร์นะคะ มาชัวร์แตกชัวร์ นี่ อันนี้คือในส่วนบนนะคะ ส่วนล่างค่ะล่าง ล่างก็สี่หางเด้อค่ะ อันนี้ล่าง เดี๋ยวมันนี้จะมีสูตรดับบนให้นำเด้อค่ะสูตรดับล่างได้แล้วเดี๋ยวเอาใจบุญโชว์ให้ในให้เบิ่งนำเนาะบางคนมาขึ้นไลฟ์สดอ่าอาจจะสัญญาณไม่ค่อยชัดยังไง นี่ล่ะ สี่สอง ห้าหนึ่ง เดี๋ยวจะเอามาเบิ่งว่าเอามาเปรียบเทียบด้วยสูตรสูตรดับของพ่ออ่า พ่อโคราชเนาะว่ามันมีบ่ถ้ามีบ่ต้องซื้อเด้อค่ะท่านผู้ชม ถ้ามีในสูตรดับของพ่อโคราชบ่ต้องซื้อเด้อเฉพาะล่างนะคะเฉพาะล่างเด้อ เออ เอามาเปรียบเทียบกันว่าเออตัวใดที่มันดับ ดับของพ่อ อันจุดใดดับดับของพ่อ เนาะค่ะ นี่จ้ะ เอาเบิ่งเปรียบเทียบกันเดี๋ยวปนี้ใจบุญจะ เอาสูตรเล็บดับของพ่อโคราชให้เบิ่งนำเนาะค่ะ อ่ามาเบิ่งกันเดี๋ยวเปิดกลับเนาะค่ะเปิดกลับ ของพ่อโคราชมันมีไหมกับพี่ FC ใจดีเนาะค่ะ อ่า นี่ มันมีบ่ท่านผู้ชมเบิ่งดูมันมีเลขของพี่ FC ใจดีบ่ค่ะสูตรดับล่างพ่อโคราชอันนี้เป็นสูตรที่หนึ่งค่ะ นี่ค่ะ หนูว่าไม่มีเนาะไม่มี เพิ่นบอกว่าสูตรแรกเนี่ยดับห้าปียังไม่โอ้มีมีมีเจ็ดเก้าไงพี่ไม่ต้องซื้อนะคะ นี่มีเจ็ดเก้า มีเจ็ดเก้าค่ะ มีแต่เจ็ดเก้าตัวเดียวนะคะ เจ็ดเก้าไม่ต้องซื้อค่ะนั่นให้เนาะให้ลดต้นทุนลงเก่าๆค่ะท่านผู้ชม เจ็ดเก้าของ พี่ fc ใจดีบ่ต้องซื้อเด้อเพราะว่ามันมาชน โอ้เพิ่นดับเจ็ดเก้าแล้วส่วนมากมันก็ไปกลับเด้เพิ่นว่า อ่าพวกนี้ซื้อได้ค่ะเนี่ยพวกนี้ซื้อได้นะคะ อ่านี่เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดคือมีดับตัวเดียวนอกนั้นสามหางนี้ลงทุนได้ค่ะ เอาแคปหน้าจอสูตรดับของพ่อโคราชไว้นำเด้อค่ะแม่ สูตรที่หนึ่งแต่ว่าสูตรสองพ่อยังขยิกขยอนอยู่แต่ว่ากับสิบงวดแล้วยังมาผ่านพ่อพ่อพึ่งเฮ็ด สูตรที่สองขึ้นมาเด้อค่ะท่านผู้ชม อันนี้คือสูตรที่แรกนี่คือบอกว่าห้าปีดับแล้วยังบ่พลาดจักงวดค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่แต่ว่าตัวนี้มันมาตรงกันกับพี่ fc ใจดีเด้อของคุณพ่อดับล่าง ดับล่างที่เจ็ดเก้าแต่ว่าพี่ fc ใจดีให้ที่เก้าเจ็ดค่ะท่านผู้ชมตัวนี้ตัดออกไปได้เลย ตัดออกนะคะตัวนี้ตัดออกไปได้เลยเก้าเจ็ดให้เหลือแต่สี่สองนะคะเหลือแต่สี่สองหาหนึ่งหกศูนย์ค่ะตัวนี้ไม่ต้องซื้อเพราะว่ามันมาชนดับของพ่อเซียนโคราชค่ะท่านผู้ชมนั่นเฮาลดต้นทุนได้เห็นบ่ค่ะ ถือว่า โอ้ยงวดเมืองหนึ่งนี่หนูยังดันทุลังไปซื้อที่สามเจ็ดว่าเดี๋ยวเอางวดเมื่อกี้ให้เบิ่งน้ำเด้อค่ะนี่สูตรของพ่อโคราชเนาะปัจจุบันเออโมเมไม่เอามาให้ดูไหนสูตรสูตรของเพิ่นอยู่ใส่เด้อขอเปิดแป๊บนึงนะคะ เอาอยู่ใส่ละสูตรดับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวได้สูตรดับพ่อโคราชเอามาเปรียบเทียบงวดเมื่อกี้นี้เนาะ เดี๋ยวค่ะแป๊บหนึ่งเด้อขอตรวจขออภัยด้วยแม่เด้อโอ้เสียงมองมองแมงแมงเกิดมีเนาะ อ่านี่ค่ะนี่ค่ะ อันนี้คืองวดที่แล้วดับของพ่อโคราชนี่ค่ะ นี่ ดีค่ะดับเมื่อกี้อยู่ทุกตัวแต่บุญยังไปซื้อตัวนี้อยู่ค่ะนี่อันนี้ ดี เอ็น เอ เก่าของงวดเมื่อกี้นี่ค่ะนี่ อันนี้คืองวดใหม่ อันนี้คืองวดใหม่ดับล่างแต่ว่ามันมาชนกันของ พี่ fc ใจดีนะคะ อ่านี่คืองวดใหม่ ตัดออกเหลือสามหางเท่านั้นค่ะนี่แคปหน้าจอท่านนี้เนาะของเลขดับพ่อเซียนโคราชเอาไปเปรียบเทียบ เบิ้งจ้ะอ่ะเพิ่นเปิดไปให้ที่ พี่ fc ใจดีค่ะแคปหน้าจอไว้ของ พี่ fc ใจดีเด้อเพิ่นให้มาที่แปดสี่สามนะคะแปดศูนย์สาม แปดสามหกแปดสามเจ็ดแปดหลักร้อยวิ่งแปดเม็ดเดียวค่ะวิ่งแปดเม็ดเดียวเดี๋ยววิ่งวิ่งแปดบนเม็ดเดียว วิ่งแปดบนเม็ดเดียวค่ะ อ่า เอาไปวิ่งได้เลย นี่ค่ะ ส่วนรางนะคะ มีที่สี่สองห้าหนึ่งแล้วก็หกศูนย์ค่ะ ตัวนี้มาชนดับของพ่อเซียนโคราช ตัดทิ้งไปได้เลย แต่ว่า พี่ fc ใจดีเพิ่นบ่ได้ตัดเด้อแม่ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้มักดอกเก้าเจ็ดนะเพิ่นบ่ได้มัก เพิ่นมักที่สุดก็คือนี่แหละ สี่สองตัวเดียวนะคะ แต่ยังบ่วงเด้อค่ะ เดี๋ยวรออีก ช่วงหนึ่งเอาแคปหน้าจอค่ะ คุณแม่ค่ะแคปหน้าจอไว้เลยเด้อ แคปหน้าจอไว้เลยจ้า ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะ เพราะว่าบ่มีผู้ใดฮู้ดอกค่ะ ว่าเลขสิออกตัวใดหรือว่าสิหลุดตัวใดนะคะ บางงวดดับกับบ่อยู่แต่ว่าตามที่ใจบุญสังเกตมาของคุณพ่อเซียนโคราชนี่ ดับอยู่สี่งวดติดแล้วค่ะเฮาต้องเบิ่งก่อนเลยค่ะว่าเออ ดับอีหลีบ่เฮาต้องเบิ่งก่อนสองหรือสามงวดเฮาจังกล้าจะเอามาลงช่องนะคะบ่แม่นว่าเออเพิ่นว่าดับมาจังซั่นจังซี่เฮาจะเอามาลงบ่ได้ค่ะท่านผู้ชมเฮาต้องเบิ่งก่อนเพราะว่าจะเป็นเลขหลังกองค่ะ ต่อไปจะเป็นเลขหลังกองแล้วจะไปตามที่พ่อเซียนเงียบนะคะ เลขหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยเพิ่นเข้าเด้อค่ะท่านผู้ชมเอาสำหรับคลิปนี้ก็แม่แม่ FC โชคดีกันทุกคนเด้อเดี๋ยวใจบุญขออวยพรแม่แม่ FC นะคะ ขอให้อย่าเจ็บอย่าจนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนน่าจะเป็นหน้าหนาวแล้วช่วงฝนช่วงตกแน่เนาะค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้กันแม่แม่ทุกคนโชคดีค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อค่ะท่านผู้ชม โชคดีกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ